สวัสดีครับ ชาวนกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับผม วันนี้แอดมิน ออกหมายนะครับผม ออกหมายสามกุกนะครับ อาจารย์และคุณพ่อสามท่านนะครับ โทรมาชวนออกหมายนะครับผม วันนี้จะพากันออกหมายนะครับ ชมนะครับผม สายพันเนียดนะครับ สายพันเนียดนะครับผม ของแท้นะครับผม ออกหมายสามกุกกันนะครับ วันนี้ส่วนแอดมินก็ตัวเดิมนะครับ นกกระโจมครับ จะหมานหรือไม่หมานยังไงให้ติดตามรอชมคลิปกันนะครับผม นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ เตรียมตัวออกเดินทางแล้วครับผม ตอนนี้พเนียด3นะครับผมกระโจม1วันนี้ออกหมาย ตัวหมายของพ่อนะครับ พ่อพาไปนะครับสามกุกเต็มนะครับตัวนี้ ครับผม ออกหมายกันนะครับ วันนี้พาลูกชายออกอีกหนึ่งวันครับ
คือไม่ดอก วัน
ครับ
ขึ้นโอ้ยมันหลับได้นอนหรอก
กำลังเดินทางนะครับผม
ครับ
ดูบรรยากาศนะครับผม ข้าวก็กำลังสวยงามเลยนะครับผม
ไปครับ
กำลังเดินทางกันนะครับ
น่าที่มานี่บอก
ไปตามตัวหมายของอาจารย์
ครับครับ
พ่อทั้งสามท่านนะครับผม
ครับดีครับครับ
นี่แหละครับ กำลังคุยกันอยู่นะครับ
แต่มันโทรไปได้
ไปเรื่อยๆล่ะครับยังไม่ถึงที่หมายนะครับ เดี๋ยวแอดมินพาชมธรรมชาตินะครับ โอ้สวยงามนะครับผม ที่นี่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม
ไปบึ้งครับตอนนี้ไปบึ้งครับ
อ๋อขึ้นไพบึงบ่พ่อ
ครับนี่ทางนี้ไปบึ้ง
บ้านกุเนียมไฟบึง
อ๋อขึ้น
บ้านกาดนั่น
ครับ
ของ
เยอะ
ลุงเจริญนั่นแหละ
เป็นเข
นี่แค่นี้แหละ
ของลุงเจริญนั่นนี่
ตไพบึงนะครับพ่อว่า
ครับ
อำเภอไพบึงนะครับแต่มันติดกันกับขุขันธ์เนาะพ่อเนาะ
ต่อเขต
ครับเขตกันครับแบ่งเขตกัน
ติดเขตกันนะครับโอ้ยข้าวสวยนะครับ บรรยากาศก็ดีครับผมวันนี้
ต่อแต่แถวนี้ดีนก
ครับ
วันชั่วมือนี่มันทะลึงหมดแล้วมันหูหมด
นกหน้ามีเยอะเนาะพ่อเนาะนกเนาะดูนะครับข้าวก็สวย
ครับ นอนเยอะหน้าเยอะ สวยมากเลยครับดู
โอ
ปีนี้ค้รับสวยมาก
ต้นไม้ก็ยังเยอะนะครับธรรมชาติยังสมบูรณ์ดีนะครับผม
เขาทางบดีสิ่งบดีเลยครับ
ไอ้ดักไอ้เอา
ถึงที่หมายแล้วนะครับผม
นี่ดำนี่
หมายสามกุกนะครับ
นี่ดำ โจลบังทางซ้าย
ถึงแล้วนะครับโอ้ยข้าวสวยงามนะครับ
ที่ไปโจตัว ยังไกลนี่ คนก็รู้จักไปเธอทุกมันหน่อยกูได้โต๊ะมึงได้โต๊ะนี่เองโจตรงนี้
กำลังเล็งหามองหาที่จะใส่กันอยู่นะครับ
นี่แต่เลยบางที่เลยนี่ไกลนี่ โจแน่นอนเนี่ยนี่บางโจเอาไปทำเอาลูกนี่ พี่ไปตัวอาเพียงโก้เอาใบโก้ไป
กำลังเล็งกำลังมองหาว่าจะพากันไปทางไหนนะครับ
อันนี้ริ้วแต่นี่หลวงบอกบันดานี่โดนไฟนี่ก็เดือดไฟนี่
เดี๋ยวจะได้ใส่กันแล้วล่ะครับ
ดอลมัดเร็ว
อยู่ไม่อยู่มีไม่มีเดี๋ยว
เรา មួយ គុកមួយ គុកនេះអាមួយ
รู้ผล
គូចូល ជិបរមជិនមកដាក់មួយមួយមកដាក់នេះ ដល់
เจออยู่นะครับไม้สามกุกนะสามกุกเต็มอยู่นะครับแต่เป็นนกพิการนะครับผมขาข้างหนึ่งพิการนะครับ ก็เลยย้ายออกจากตัวสามกุกครับมาใส่ตัวใหม่นะครับ ใส่แถวๆป่าสวนยางพาราเขานี่แหละครับ มีมาสู้ ตัวหนึ่งนะครับ ลงสองรอบนะครับ แต่ไม่เดินคูใส่นะครับลงเฉยๆแล้วก็ บินหนีนะครับ เดี๋ยวรอชม ต่อไปนะครับผมตอนนี้กำลังใส่ ตั้งที่สองนะครับกำลังรอฟังเสียงนกอยู่นะครับ เงียบสนิทครับผม พ่อโทรตามนะครับบอกว่า ย้ายนกไม่ไล่นะครับ โอ้หอบเหมือนกันนะครับเดินมาตั้งไกล โอ้ แดดครับ ครับ เป็นไงพ่อ สามกุ๊กเป็นไงนะ
มันพิการ
อ๋อสามกุ๊กกันพิการเนาะพ่อเนาะอ๋อ
ขามันไม่ดีเลยไม่อยากได้แล้ว
ขาไม่ดีก็เลยไม่คือเนาะ ของพ่อเป็นไงครับ
โอ้ยไม่ได้เลย
เจอไหมพ่อเจอตัวหมายมั้งไหม
ไม่มีใคร ไม่เจอหรอก
อ๋อพ่อเห็นตัวสองกุกไหม ตอนนั้นทำดีเด้อพ่อ ผมสองกุกเสียงใหญ่
เสียง ใหญ่บ่ผมไม่ได้
ครับ อยู่บนพ่อขึ้นมา ไหนพ่ออีกพ่อหนึ่งไปไหน
ยังไม่เข้ามา
อ๋อ
ฝั่งโน้นที่พิษก็
ตีผิด เอานกขึ้นมา พักก่อนนะครับ อากาศร้อนนกก็ไม่ไล่นะครับ เดี๋ยวจะ เปลี่ยนหมายแล้วครับหมายแล้วจะย้ายไปหมายใหม่นะครับพ่อว่ารอพ่ออีกท่านหนึ่งก่อนครับรอพ่อจำเริญก่อนนะครับยังไม่มานะครับ นั่งลุ้นนกกับพ่ออยู่นะครับ จะเหยียบก็ไม่เหยียบนะครับ จะลงก็ไม่ลงนะครับ นกพะเนียดนะครับ ลุ้นกันอยู่นะครับ นู่นแหละครับอยู่ไกลๆนู่นครับ จะลงก็ไม่ลงนะครับ นกมันไม่ค่อยไล่เนาะพ่อเนาะ
ครับ นกมันบ่เห่า
สามกุกก็นกพิการเนาะพ่อเนาะ
ครับ จำกุกในขามันหอยตรงเล็งตรงเล็งตรงเล็ง
ขามันห้อยตรงเลงตรงเลงอยู่ครับพ่อบอกคงต้อง รอดูนกพะเนียดพ่อก่อนนะครับเหมือนจะเหยียบเหมือนจะโดดก็ไม่โดดนะครับอยู่บนคอนพะเนียดอยู่นะครับอยู่บนกิ่งบนอยู่นะครับ ลุ้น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 
นี่สายหน่อย
ระหว่างรอคุณพ่ออีกท่านหนึ่งนะครับก็มีเซียนรุ่นใหญ่มาคนหนึ่งนะครับโอ้โห มาติดตามดูนะครับว่าพากันหมานหรือเปล่านะครับ นกป่าไม่ค่อยไล่เนาะพ่อเนาะ
เออมันช่วงนี้มันไม่ค่อยเท่าไรแล้วมันไม่ค่อยไล่แล้วเพราะว่ามันยังไม่ขึ้นนะมันก็
อ๋อ ครับครับ เดี๋ยวรอคุณพ่ออีกท่านหนึ่งนะครับแกนกแกกำลัง ติดอยู่ว่างั้นอีกคนหนึ่งก็ไม่เหยียบนะครับนั่งลุ้นกันอยู่ พักเที่ยงนะครับก็พากันมากินข้าวตอนแรกว่าจะกินข้าวป่าละครับแต่เซียนรุ่นใหญ่ไม่ยอมนะครับเซียนรุ่นใหญ่บอกว่ามันไม่ได้อรรถรสมากินที่ร้านเลยครับผมนี่นะครับ เห็นไหมครับมีแต่รุ่นเดอะทั้งนั้นนะครับ
เดินเดิน
มาเด้อกินข้าวเด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับมาเด้อแซ่บแซ่บกันครับ
ครับกินข้าว ครับผม
มามา
มากินข้าวกินข้าว
มามาแซ่บกัน
กินข้าวเสร็จแล้วค่อยหาตัวไม้ต่อเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับผม
ครับผมกินข้าวให้ มีเรี่ยวแรงก่อนนะครับค่อยลุยต่อ
ตัวไม้ก็ตอบอะไรคนชามันเสียครั้งหนึ่ง
ครับผม เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ จะออกตามตัวไม้ต่อนะครับเดี๋ยวพักกินข้าวก่อนนะครับสักครู่ครับ
อายุอยากอยู่
ครับกินข้าว กินข้าวกินปลายามเที่ยงนะครับ
เนาะอยู่บุงละคนเนาะ
ดินแดงด้วยแล้ว
อยู่บุงละคนบุง
ตำบลดินแดงหมู่ 4
นะครับมีแต่เซียนรุ่นใหญ่ทั้งนั้นแหละครับ
เนาะพริกบุงนะเนาะ
ประสบการณ์ไม่ต้องถามนะครับผม
ดินแดงนนกุ้ง
โอเคเหรอ
เมื่อสี่
อะไรเป็นแดงอะไรได้
มาเด้อครับกินข้าวน้ำกันครับผมกินข้าวเราก็สิได้ลุยต่อครับผม
อ๋อมู
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ตักน้ำ ตักน้ำตักขึ้น
มาแล้วนะครับมาถึงที่หมายแล้วครับโดบกาแฟก่อนนะครับกินข้าวกินน้ำอิ่มกันแล้ว
ดูกาแฟก่อน
พาลุยยามบ่ายต่อนะครับผมหมายบ้านอะไรพ่อเขาเรียก
ลุย
มัน
บ้านอะไร
ไอ เขาเรียกบันทุ่งบันทุ่ง
มันทุ่ง
บ้านทุ่งนะครับ
ครับ
เป็น หมู่บ้านเขาอยู่ตามไฮหัวไฮหัวหน้านะ
บ้านน้อย
อ๋อเป็นบ้านที่เขามาอยู่เฝ้าสวนเฝ้าอะไรเขานะครับ
มาอยู่คอกวัวเขามา
รอชมนะครับผมรอบบ่ายนะครับหลังจากกินข้าว กินปลาเสร็จแล้วก็ หา ต่อนกกันนะครับยามบ่าย รอติดตามชมนะครับผม เงียบสนิทเลยครับ ขันอยู่แต่ต้นใครต้นมันครับไม่มีตัวไล่เสียงเลยครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงนกก็เยอะนะครับ แต่นกป่าไม่ไล่เสียงนะครับ ไล่แต่เพื่อนกันเองนะครับ เงียบ นกน่าจะเข้าฝูงนะครับแถวนี้ ขันเยอะนะครับ ขันเยอะมาก แต่ไม่ไล่นกต่อเรานะครับ เงียบสนิทเลยครับ นกเยอะแต่ไม่ไล่ครับ รอลุ้นกันต่อไปครับผม ไม่ยอมลงครับ ไม่ยอมลงนะครับ โต้อยู่มาโต้อยู่ครับตัวหนึ่ง ไม่ยอมลง วันนี้ แอดมินแห้วนะครับผมโอ้ยเว้ย
เมื่อยแล้ว
เป็นไงพ่อวันนี้
โอ้ยเข้ามากบ่เหยียบคือเก่า
เข้ามาก็ไม่เหยียบนะครับพ่อว่า โอ้
คือเก่า
ยังไงเนาะพ่ออาทิตย์
มองมากมันบ่เหยียบหรอก
มาก็ไม่เหยียบนะครับผม
ไม่เหยียบ
พ่อจำเริญล่ะครับ
ลุดครับลุด
อ๋อตบรุด
ตกลุดมันบินไปเลยนี่มัน
โอ
ไปเลยนี่
้
ครับ
พ่อจำเริญยังได้ลุ้นนะครับตบหลุดนะครับ
ได้แห้งอีก กำลังวิ่งไปพอดีเลยพุดไปเลยเลย ครับ
แอดมินก็แห้วนะครับ โอ้ นกอยู่บนหัว หมาวิ่งไปครับก็ไล่หมาสิครับงานนี้โอ้ยแย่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 เลย โอ้
มาแล้วตามตัวเลย
แห้วครับผมวันนี้ไม่มีแต้มนะครับผมแต่ก็สนุกสนานเฮฮานะครับตามภาษาคนชอบนกเขานะครับผม
นี่เนี่ยบัตร
วันหลังแก้มือไหม
เอาไว้วันหลังนะครับจะมาแก้มือใหม่นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นหมายใดนะ
วันหลังแก้มือไหม
เทียบนี่คือนี่
พ่อเนาะ ไปได้หมดทุกที่แหละแต่ถ้าทีมงานไปก็พากันไปเรื่อยๆล่ะครับ
นี่บัตรนู่น
บรรยากาศยามเย็นนะครับ จะพากันกลับแล้วนะครับผมวันนี้
ยกตั้งแต่ถึงนานโมนี้ไม่เป็น ยังจ้องจะนี่ไปที่
ไม่ได้สักแต้มเลยเนาะพ่อเนาะ โอ้เหนื่อยไหมพ่อเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลยนะครับ
ไม่เลยครับโอ้ยยังไปได้ครับ
ยังไปได้อีก
ถ้ายังไปซ้ำอีกไปได้คนหนึ่ง
โอ้ยังไปได้อีกนะครับเป็นไงพ่อวันนี้
ครับ
เหมือนกัน
โอ้ยังไปได้อีกนะครับไม่ธรรมดานะครับ
ไปได้อีก
ถึงอายุจะเยอะแล้วแต่ยัง
ครับ ยังไหว
ชิวๆนะครับ ยังไหวนะครับ
ยังไหว
ส่วนแอดมินนี่โอ้ยออละแนแล้วครับ โอ้
ว่าฟังวิทยุ
มันเหนื่อยไล่หมาตั้งสุดท้ายนี่แหละครับ นกอยู่บนหัว โอ้ก็วิ่งไล่สิครับ งานนี้ โอ้ยแย่แย่แย่ แย่เลยวันนี้ แต่ก็พอได้ สนุกสนานกันนะครับ
อะไรครับสนุก
ครับ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ พ่อบอกให้แต่ได้ออกมาป่านะครับ มีความสนุกสนาน
ดีกว่ากินวิตามินอีก
ดีกว่ากินวิตามินอีกนะครับพ่อว่า ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับผม
บ๊ายบาย
นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้